Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ I dag er det den. วันนี้วันที่ วันนี้วันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2021 เรามาพูดเป็นภาษา norsk ไปด้วยกันนะคะว่า 22. Februar 2021. 22. Februar 2021. 22. Februar 2021 เห็นวันที่อย่างนี้เราพูดได้เลยนะคะว่า 22. Februar 2021. 22. Februar 2021. Siste gang. 22. Februar 2021. พรุ่งนี้เราก็มีนัดที่เราจะมาอ่านวันที่ไปด้วยกัน ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามไว้นะคะ การกดกระดิ่งก็จะได้เห็นว่าครูมีคลิปใหม่ๆ ในเรื่องการเรียนวิชา norsk แล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพกาย รักษาสุขภาพใจให้ดีนะคะ แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ